คนชี้โชคงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ให้เลขเด่นบน สอง หก ชุดสองตัว หก หนึ่ง หก สอง หก เจ็ด ชุดสามตัว สาม หก เจ็ด ห้า หก สอง ล่างให้เด่นสี่กับแปด เลขชุดสองตัวล่าง สี่ สาม แปด สาม สี่ เจ็ด แปด เจ็ด นิตยสารเลขนำโชคงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ให้เลขเด่น ห้า แปด เลขชุดสองตัว ห้า เจ็ด ห้า สอง ห้า สี่ ห้า สาม แปด เจ็ด แปด สอง แปด สี่ แปด สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม ในงวดวันที่สิบหกตุลาคม เลขเด่นศูนย์เข้าสองตัวล่าง ศูนย์ ศูนย์ นิตยสารสมหวังงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ให้เลขเด่น สาม สี่ เลขเด่นในตาราง เจ็ด สาม สี่ หก แปด เลขชุดสองตัว สาม สี่ สี่ สาม สาม หก สี่ หก สาม เจ็ด สี่ เจ็ด สาม แปด สี่ แปด